ในทางปฏิบัตินั้นเนี่ยนะครับ จะเขียนว่าห้ามปฏิวัติรัฐประหารนั้น อย่างไรในทางปฏิบัติก็ห้ามไม่ได้ แต่อย่างน้อยพรรคการเมืองเนี่ยนะครับอย่างชาติพัฒนา ผมเชื่อว่าใครก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะกล้าที่จะนำเสนอในสิ่งเหล่านี้ ผมเองก็แลเห็นว่า ก็เป็นข้อเสนอที่มีความกล้าหาญของนักการเมืองขึ้นมา เพราะเนี่ยนะครับ สิ่งที่เป็นอยู่ณขนาดนี้นะครับก็รู้ว่าแต่ละคนก็อยู่สภาพจำกัดจำเขีย บอกนะครับคณะกรรมาธิการยกร่างว่าให้เขียนในรัฐธรรมนูญไว้เลย ห้ามทหารปฏิวัติรัฐประหารอีกเด็ดขาด ก็ถือว่าเป็นความกล้าหาญแม้ว่าในทางปฏิบัติ จะเป็นเรื่องที่ยากก็ตาม แต่ว่าไอ้ความกล้าเนี่ยนะครับเราก็ควรที่จะยกย่อง เพราะว่าคนที่มาตามวิถีทางประชาธิปไตยนั้น ถ้าทุกอย่างเนี่ยนะครับปฏิบัติ ยึดตามฉันทามติจากประชาชน บ้านเมืองไม่มีปัญหาแล้วครับ ระบอบประชาธิปไตยนั้นมันไม่มีปัญหากันทั้งโลก แต่ที่มันมีปัญหาเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าผู้แพ้ ไม่ยอมรับการตัดสินใจของประชาชน และผู้แพ้เนี่ยนะครับดันมีเส้น องคาพยพเนี่ยนะครับอยู่ข้างผู้แพ้หมด แต่ว่าเสียงของประชาชนเนี่ยนะครับ ไม่เห็นด้วยนะครับกับผู้แพ้ จึงเลือกเนี่ยนะครับพรรคการเมืองที่ตัวเองเห็นชอบเป็นเสียงข้างมาก ซึ่งพรรคการเมืองที่ไปได้รับเสียงข้างมากก็ดันไม่มีเส้นไม่มีองคาพยพสิ เลือกแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็ไปถูกฆ่าตายเนี่ยนะครับ ภายใต้เครือข่ายองค์กรที่แวดล้อมที่มีอำนาจตามกลไกของรัฐธรรมนูญปีห้าสิบที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ปัญหาของชาติบ้านเมือง มันจึงไม่จบสิ้น แต่ว่าถ้าเรายึดหลัก ประชาธิปไตยกันทั้งโลกเนี่ย ว่าให้ยึดเสียงข้างมากฟังเสียงข้างน้อยเนี่ย การบริหาร ประเทศเนี่ยนะครับอย่างไรต้องมีเสียงข้างมากในสภา ในระบบรัฐสภา แต่ทันทีที่มีเสียงข้างมาก วาทกรรมว่าเป็นเผด็จการรัฐสภาก็เกิดขึ้น ถึงขนาดรองประธานคณะกรรมาธิการยกร่าง บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ป้องกันเผด็จการรัฐสภา ถามจริงๆจะป้องกันยังไง รัฐสภาก็คือสสบวกสวนะครับสวที่มาจากการแต่งตั้งสองร้อยนะครับ ก็นับสองร้อย สองร้อยหนึ่ง สองร้อยสองเลย ขณะที่พรรคการเมืองเนี่ยครับนับตั้งแต่หนึ่ง แต่ว่าเนี่ยนะครับคณะที่มีอำนาจเนี่ยนับที่สองร้อยเลยสตาร์ทที่สองร้อย ชนิดที่ว่าวิ่งต่อให้กันเนี่ยนะครับค่อนๆกันเลย อย่างไรก็เป็นเรื่องของความยากลำบาก แต่ทันทีเนี่ยนะครับถ้าเรายึดหลักปฏิบัติตามหลักสากลเนี่ยนะครับ ยึดหลักแบบนักกีฬาเนี่ย แพ้คือแพ้นะครับ ชกแพ้เนี่ยนะครับแต่อยากได้เหรียญทองอยากได้เข็มขัดมันจะเป็นไปได้ยังไง แข่งกีฬาแพ้แต่ต้องการจะเป็นแชมป์ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการต่างๆนี่ครับจึงไปจัดการกับคนชนะ เพื่อให้คนแพ้ได้เหรียญทอง บ้านเมืองนี่นะครับมันจึงเป็นปัญหาอย่างไม่รู้จักจบสิ้น ความจริงเนี่ยนะครับ ถ้าทุกกระบวนการเดินกันอย่างตรงไปตรงมากฎหมายเป็นกฎหมายอย่างที่ว่ามาจริงตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ ใจแต่ละฝ่ายที่มีหน้าที่เป็นกรรมการ มีความเป็นกลางและยุติธรรม ที่เป็นจริงนั้น บ้านเมืองมันไม่เสื่อมโทรมต่ำสุดกันจนถึงทุกวันนี้หรอกครับ แต่ก็เป็นเพราะว่า ไม่ยอมรับการตัดสินใจของประชาชน ดังนั้นเนี่ยนะครับจึงคิดกติการอบใหม่นี้ ว่าจะต้องเนี่ยนะครับ จะพลิกแพ้ให้เป็นชนะอย่างไร ตั้งแต่เอารูปแบบของเยอรมันซึ่งเขาเป็นสหพันธรัฐ นำมาใช้ในการเลือกตั้งสส สวเนี่ยนะครับแต่งตั้งเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญแต่งตั้งครึ่งเลือกตั้งครึ่งเนี่ยนะครับ คนก็ยี้กันแล้ว ทั้งที่รัฐธรรมนูญปีสี่สิบเนี่ยครับเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเนี่ยนะครับครึ่งครึ่ง นะครับความจริงก็ไม่ครึ่งทีเดียวหรอกครับเลือกเจ็ดสิบเจ็ดแต่งตั้งเจ็ดสิบสามเหลื่อมกันนิดนึง แต่มาปีห้าแปดเนี่ยนะครับแต่งตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสองร้อยคน ไอ้รัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยครับหนึ่งร้อยห้าสิบในครึ่งครึ่ง แต่ว่ารัฐธรรมนูญปีห้าแปดเนี่ยสองร้อย แต่งตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และให้อำนาจล้นฟ้า นายกจะแต่งตั้งครม.ต้องให้สวอนุมัติก่อน และสวเป็นใครมาจากไหนมาจากการแต่งตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับจะถอดถอนใครเอาสองร้อยเข้าไปบวก กับสภาผู้แทนราษฎร ให้สวเสนอกฎหมายได้มันมีที่ไหนล่ะครับเป็นเป็นหน้าที่ของการกลั่นกรองสสก็เสนอได้ต่างคนต่างเสนอใครเสนอเนี่ยนะครับอีกฝ่ายหนึ่งกลั่นกรอง มันเป็นระบอบเนี่ยนะครับ ที่จับฉ่ายแกงโฮะที่สุด จับผสมปนเปมั่วกันไปหมด แต่ว่าเพื่อต้องการเอาความสับสนอันนี้ ให้เข้าไปมีอำนาจ ระบอบประชาธิปไตยถ้ารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยกันนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ประชาชนเขามีสิทธิ์ที่จะตัดสิน คนที่ได้รับการเลือกตั้งถ้าไม่ปฏิบัติ ตามที่สัญญาประชาคมกันไว้ สี่ปีประชาชนเขาก็จะสั่งสอน ด้วยการไม่เลือกตั้ง กลไกต่างๆนี่นะครับ ถ้ามันปฏิบัติกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับ ประชาชนก็จะน้อมยอมรับ การทำหน้าที่แบบปปชเนี่ย ทำไมเนี่ยนะครับ คนทำหน้าเบ้ทุกครั้ง เพราะเขาสัมผัสได้ว่ามันอยุติธรรมไหมครับ แต่ถ้าปฏิบัติเนี่ยนะครับอย่างไม่เห็นแก่หน้าอินหน้าพรหมใครใดๆทั้งสิ้นนั้นเนี่ย ตัดสินโดยไม่ต้องดูหน้าดูว่ามันเป็นพวกใครเนี่ย บ้านเมืองเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีเรื่องสองมาตรฐาน ไม่มีเรื่องปัญหาความเหลื่อมล้ำและความอยุติธรรมที่ไป กัดกร่อนหัวใจของประชาชนจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ระบอบประชาธิปไตยที่พูดกันทั้งโลกว่าแม้ว่าไม่ใช่เป็นระบอบการปกครองที่ดีที่สุด แต่ก็เป็นระบอบการปกครองที่เลวน้อยที่สุด แล้วลองคิดดูนะครับ วันที่ประเทศไทยขนาดนี้ครับ สามารถทำอะไรก็ได้ครับ เรายังพาประเทศนะครับ ให้ข้ามพ้นภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจไม่ได้เลย และพี่น้องลองคิดดูในวันข้างหน้าครับ ที่รัฐธรรมนูญออกแบบนี้นะครับอย่างกับมัตราสังประเทศเอาไว้เนี่ย ถามว่าจะแก้ไขปัญหาอะไรได้ ก็มีอำนาจร้อยเปอร์เซ็นต์ยังแก้ไม่ได้ เลือกตั้งมานี่ครับอำนาจเหลือห้าสิบนะครับ ประชานิยมก็เสนอไม่ได้ โครงการต่างๆมีปัญหาหมด ที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ที่ออกมาพูดเนี่ยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ รัฐบาลเก่าเนี่ยนะครับก่อหนี้ไว้บานตะไทยเนี่ย เงินต้องไปใช้หนี้กันเนี่ยนะครับ ก็ประเทศนี้เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาไม่ใช่เหรอครับ เราเคยเนี่ยนะครับมีงบประมาณ จะทำงบประมาณสมดุลเนี่ยนะครับสองปีสมัยพันตำรวจโททักษิณเท่านั้นนะ ที่เหลือเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้มาเป็นงบประมาณขาดดุล กู้อาชีพ กำลังลืมตาอ้าปากได้ก็ล้มคลืนมา จากนี้นะครับจากประเทศเป็นผู้กู้จนกระทั่งยืนได้กลายเป็นประเทศนะครับ สี่สง่างาม ให้ประเทศอื่นกู้ ความรู้สึกเนี่ยนะครับคนทั้งโลกกับประเทศไทยคนละอย่างกันนะ กับประเทศที่ไปแบมือขอเขาเนี่ย และกลับกลายเป็นประเทศนะครับที่หยิบยื่นให้เขาเนี่ย ความรู้สึกเนี่ยนะครับศักดิ์ศรีของประเทศแตกต่างกันมาก แต่เป็นเพราะการเมืองไม่ใช่หรือ ที่พาให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศนะครับที่มีหนี้สินบานตะไทยทุกวันนี้ เพราะเราไม่มีเสถียรภาพทางการเมือง ไม่เคารพการตัดสินใจของประชาชน ที่นายกท่านออกมาบ่นเนี่ยนะครับว่า งบประมาณแผ่นดินต้องไปใช้หนี้เป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับใช้คำว่าบานตะไทยเนี่ยนะ ผมเองก็แลเห็นเลยว่า เป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญที่สุด ว่าถ้ากราบใดเนี่ยนะครับไม่สร้างความมั่นคงทางการเมืองการปกครองแล้ว ก็จะกระทบทั้งเศรษฐกิจและสังคม ก็กลไกต่างๆที่ออกกันในอนาคตเนี่ยนะครับที่กำลังทำกันอยู่เวลานี้ มันจะแก้ไขปัญหาของชาติได้ ปีห้าสิบเนี่ยมาตราสั่งไว้ในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ เจรจาการค้าเนี่ยนะครับ ต้องขอกรอบการเจรจาตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ ข้าราชการเนี่ยนะครับหรือนักการเมืองของประเทศไทยไปเจรจากับใครเนี่ย คู่เจรจาเนี่ยครับรู้การบ้านก่อน อย่ามาบอกว่าประชุมลับครับมันประเทศไทยมีความลับกันที่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญปีสี่สิบเราว่าเสียเปรียบแล้ว ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แต่ปีห้าแปดนี่นะครับ พูดได้ง่ายว่าจะว่าแต่ใช้คำว่าเสียเปรียบนะครับนี่เรียกว่าเป็นเบี้ยล่างเลย มันจะคิดไปข้างหน้าไม่ได้เลย ท้ายที่สุดก็ไปตามรอย นะครับ เพราะว่าอะไรที่ก่อเอาไว้นี่นะครับ ไม่ว่า เรื่องคมนาคม ที่บอกขั้นพื้นฐานรถไฟทางคู่ นะครับที่จีนบอกว่าลดดอกเบี้ย เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้ลดอะไรแล้วครับเขาตั้งราคาไว้ให้ต่อ และก็บอกว่าดีนะครับเจรจาลดลงเรื่องระยะเวลาเนี่ยนะครับ ว่าปลอดหนี้ห้าปี แล้วก็ใช้หนี้อีกสิบห้าปีก็ยี่สิบปีเท่าเดิมอ่ะ เขาไปลดอะไรตรงไหนครับ สำคัญที่สุดก็คือว่าการเจรจานั้นอย่าเพิ่งสรุปครับ ต่อรองกันต่อ ทำไมลาวพม่าเนี่ยนะครับเขาต่อรองเขาไม่ยอมจนถึงทุกวันนี้ สองยังแพงครับ ก็ญี่ปุ่นเคยให้จุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดสี่ และเราก็กำลังเจรจากับญี่ปุ่นคู่อยู่ด้วย อยู่ดีๆเนี่ยครับญี่ปุ่นก็บอกว่าก็จีนประเทศใหญ่เนี่ยนะครับ ยังให้สองเลย ญี่ปุ่นก็เอาสองด้วยและใครเสียครับ แต่ว่าถ้าได้อธิบายความว่า ตอบคำถามนี้กับคนไทยไม่ได้ เพราะญี่ปุ่นเนี่ยครับเคยให้เราจุดเจ็ดห้าให้กับหนึ่งเศษเนี่ยนะครับ มาจีนให้สองก็ยังไม่ใช่ ปลอดหนี้ห้าปีนะครับแล้วก็ เวลาใช้หนี้สิบห้าปีก็ยี่สิบปีเท่าเดิม ไม่ใช่เรื่องอะไรใหม่เลย แล้วก็ เอ็ม โอ ยู ที่สองข้างทางอะครับ การบริหารการจัดการที่บอกว่ากู้บางส่วนนั้น และบางส่วนเนี่ยนะครับเราจัดการเองนั้น อะไรตรงไหนบ้าง ในทางปฏิบัติ โดยเฉพาะนะครับที่คนไทยมีความเป็นห่วงคือที่สองข้างทางครับ ว่าเนี่ยนะครับสิทธิ์จะเป็นของใครในระยะเวลา นะครับของสัมปทานหรือการใช้หนี้ ทั้งหมดเนี่ยนะครับต้องทำอย่างโปร่งใสครับ ยิ่งเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับประกาศจะปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ กันทุกวันเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ว่าใครทุจริตคอร์รัปชันเลยนะ แต่ว่าเมื่อไม่ ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับก็ต้องทำอย่างโปร่งใส มองเห็นกันหมด พูดง่ายๆอย่างกับเจรจาในห้องกระจกอะ แล้วก็คนเนี่ยนะครับก็สามารถฟังได้ ว่าเวลานี้รัฐบาลเจรจากันไปถึงไหนกันอย่างไรนะครับ อย่าบอกว่าภาคภูมิใจเขาบอกว่าดอกเบี้ย สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แน่นอนที่สุดครับเขาก็ต่อรองมาที่สองอ่ะ นั่นนะครับจีนเขาเสนอมา ไม่ใช่ไทยเสนอ ไทยต้องเสนอเอาของญี่ปุ่นนั่นแหละครับ เป็นโมเดลไปเจรจาเลย ผมว่าอย่าเพิ่งตกลงครับเวลานี้ครับอย่ารีบร้อนครับ เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไม่ได้ใช้หนี้นะ คนไทยครับเขาใช้หนี้ ผมไม่ขัดขวางความเจริญหรอกครับ และเวลาก็ไม่ได้เสียเลย เพราะว่าการเจรจานี่นะครับ ถ้าอธิบายอย่างเกลี้ยงหมดจดนั้นผมว่าทางการจีนก็เข้าใจ ว่ารัฐบาลนี้จะตอบกับคนไทยเขาไม่ได้ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับให้ดอกเบี้ยมาต่ำกว่า และที่สำคัญเนี่ยนะครับเรากำลังจะเจรจากับญี่ปุ่นรถไฟสองสายเนี่ย และเสร็จแล้วเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะแบกหน้าให้ดอกเบี้ยเนี่ยครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่ หรือจุดเจ็ดห้าได้ยังไง ก็จีนเอาสองแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็แลเห็นแล้วว่าการพัฒนาประเทศเนี่ยนะครับ มันต้องเปิดกว้างทุกอย่าง เช่นเดียวนะครับกับการ ที่จะให้มีการสัมปทานนี่ นะครับปิโตรเลียมรอบที่ยี่สิบเอ็ด ซึ่งความจริงเนี่ยครับลึกลับซับซ้อนกันพอสมควรฮะ แต่อย่างน้อยที่สุด เมื่อองคาพยพนั้น มันได้สะท้อนว่ารัฐบาลเอง ยังจะต้องอดทนรับฟังเนี่ยนะ นี่ถ้าเป็นฝ่ายอื่นเนี่ยนะครับจบข่าวไปแล้ว นะครับการแสดงตนกลุ่มนี้มีความชัดเจน ผมเองก็อยากจะดูเหมือนกันเพราะว่า ไอ้ฝ่ายที่ไปเรียกร้องเนี่ยนะครับ แต่เขายืนยันข้อเรียกร้องเดิมเนี่ยอย่างไรก็สวนทางกับปตท.กระทรวงพลังงานและรัฐบาลแน่นอน และวันที่ยี่สิบนั้นเนี่ยนะครับ ที่มีการคาดการณ์ว่าจะจบ ผมเชื่อว่าไม่จบ และถ้าการสัมมนานั้นเนี่ยไม่จบแล้วจะว่ากันยังไง ถึงเขาก็เสนอให้นายกเข้ามานั่งนะครับเป็นที่ประธานในที่ประชุม ซึ่งก็แน่นอนที่สุดผมก็เชื่อว่านายกไม่มานั่งแน่นอน และหม่อมหลวงปนัดดาสมมติมานั่งในที่ประธานในที่ประชุม ทำหน้าที่แทนพุทธอิสระเนี่ย มั่นใจว่าปัญหาจะจบ และปัญหาไม่จบเนี่ยนะครับที่เลื่อนไปสิบหกมีนาเนี่ยนะครับจากสิบแปดกุมภาเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ เลื่อนไปหนึ่งเดือนเป็นสิบหก มีนานั้น และถ้าการสัมมนานั้นไม่มีข้อยุติ ซึ่งก็มีการเทียบเชิญอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ